ในสัปดาห์นี้จะเป็นสิ่งที่ไฮไลท์ที่สุด
หายที่สุด
ไฮไลท์ที่สุดใช้คำนี้เลยนะ ซึ่งปกติตัวเราเนี่ยไม่เคยอนุญาตให้สื่อชนิดไหน ที่เป็นโฆษณา ออกเห็นหน้า มาสัมภาษณ์วิชาสายนี้กับเราเลย
อืม
เพราะด้วยว่ามันมีกระแสทั้งบวกและลบแบบรุนแรงเกินไป
ครับ
แต่ รายการพุทธามหาเวทจะเป็นรายการแรกที่เราเอาวิชาแขนงนี้ออกมาเผยแพร่แบบคุยกันปากต่อปากเลย
ครับ
ถ้าพูดถึงอาจารย์แขกหรือเสาะที่ ทุกคนรู้จัก คนจะนึกถึงของสองอย่าง อย่างแรกคือตะกรุดหนังเสือ ของพ่อท่านเขียวแห่งวัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีที่สร้าง โดยอาจารย์แขกหรือเสาะ
ครับ
อย่างที่สองเลยก็คือเครื่องราง สายมาลายูโบราณชวา ก็ที่ท็อปเลยก็คือน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันเมตตามหานิยมหรือคนชอบเรียกว่าน้ำมันแห่งรัก
น้ำมันแห่งรัก
แล้วก็ตะกรุดในสายวิชาของมาลายูโบราณ
ครับ
ที่เรียกว่าฮาซิมัต
ฮาซิมัต
ซึ่งสร้างชื่อเสียงอาจารย์แขกมหาศาลเพราะสร้างมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
ครับ
กับความต้องการ และคราวนี้เนี่ยทางเจ้าป่าเจ้าก๊อฟเห็นว่าอาจารย์ลงในหนังสือไม่น่า ก็เรื่องนี้เพราะเรื่อง วิชาสายมาลายูโบราณเนี่ยเราอนุญาตเฉพาะหนังสือไม่น่า ที่ทำการเผยแพร่สื่อเดียวแล้วก็ไม่เคยให้สื่อไหนทำการเผยแพร่วิชาสายนี้กับเราเลย
ครับ
เพราะว่าด้วยที่มันเป็นดาบสองคมแบบรุนแรงมาก ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจ คราวนี้นี่ อันนี้จะเป็นเทปแรกในการเผยแพร่วิชาสายมาลายูโบราณ
ครับ
ที่เรียกว่าน้ำมันแห่งรัก
ครับ
ชื่อเลยนะชื่อแบบโบราณโบราณเลย มีเยาะกาเซ
มียอกาเซ
มีเยาะกาเซนี่เป็นภาษามาลายูโบราณ
เป็นภาษามาลายูเลย
มีเยาะกาเซมีเยาะนี่แปลว่าน้ำมันกาเซ กาเซนี่รักน้ำมันแห่งรัก
น้ำมันแห่งรัก
มีเยาะกาเซ น้ำมันแห่งรัก
มียอกกาเซ
เป็นวิชาเป็นน้ำมันที่เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภ
ครับ
อันนี้ ในสมัยก่อนเนี่ยเราให้เช่าแพงมาก ด้วยกรรมวิธีการสร้างค่อนข้างยุ่งยากและวุ่นวายเพราะเราต้องไปเอาของที่มีกลิ่นหอม ทุกชนิดที่เราหาได้ทั้งหมดมาทำการ ต้มหรือหุง
ครับ
แล้วสกัดให้เป็นน้ำหอม
อือหือ
พร้อมกับทำการปลุกเสก เพราะฉะนั้นนี่กรรมวิธีในการสร้างค่อนข้างยุ่งยาก ในสมัยตอนที่ทำมิยะกาเซเนี่ย ลูกศิษย์ไม่เชื่อนั่งล้อมกระทะกันเนี่ย คางเลย
คาง
คางเลย ก็คือเกิดความกำหนัดแบบถึงจุดสุดสูงสุดที่เรียกว่าจุดสุดยอดอ่ะ
อือหือ
จนถึงขั้นคางกันเลย ก็เลยเป็นที่ทดสอบว่าพุทธคุณของมิยอกาเซนี่รุนแรงมาก
ครับ
เรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขาย
ครับ
ในสัปดาห์นี้นี่ เราได้ทำเอาน้ำมันมิยอกาเซใส่ลงมาในขวดแบบฉีด นี่คือรายการพุทธามหาเวทรายการแรกเลยนะที่ทำให้นะนี่ให้ดู นี่ น้ำมันมิยอกาเซ เพราะปกติเนี่ย น้ำมันมิยอกาเซเนี่ยแพงมาก เราก็ไม่ค่อยบอกใคร แล้วก็ด้วยความที่ทำยาก
ครับ
อันนี้คือฉีดได้
ฉีดตัวอย่างนี้เลยอาจารย์
เดี๋ยวจะบอกวิธีการใช้ให้ แต่จะมีฝอยแบบโดยละเอียดนะ แต่ที่เอามาให้เนี่ย เพราะว่าหลายคนบ่นว่าขายของไม่ค่อยได้
ครับ
คนที่ทำการค้าขายของไม่ได้ ติดต่อค้าขายอะไรก็ไม่ค่อยได้ ไปเจรจาเป็นเซลล์ก็ไม่ค่อยได้ คือปัญหาแห่งการอุปสรรคที่เจอในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
ใครที่ทำการค้ามีร้าน มีหน้าร้าน มีแผง ให้เอาน้ำมันมียอกกาเซยืนอยู่หน้าร้านแล้วฉีด หันหน้าเข้าร้านนะ แล้วฉีดเข้าร้านมาหนึ่งที
ครับ
มันจะมีคาถาว่าคาถาไม่ต้องไปสนใจอ่านออกอ่านถูกอ่านผิดได้หมด ให้เว้นวรรคตามที่เว้นไว้ให้ในใบฝอยแล้วกัน
เป็นภาษามาลายูเหรออาจารย์
เป็นภาษามาลายูโบราณ
โอ้โห
แล้วก็ฉีดเข้าไปในร้าน
ครับ
มันจะทำให้คนมาลุมร้านเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
อันนี้สำหรับร้านค้า คนที่เป็นร้านค้าหรือใครที่ตั้งแผง คนที่ขายของอ่ะ
ครับ
ให้ไปยืนอยู่ด้านหน้าแล้วฉีดนะ มันเหมือนกับว่าน้ำมันเนี่ยมันจะพาฝูงคนเนี่ย ตามกลิ่นมันลุมกันที่ร้านเราเลย
อือหือ
อันนี้คือสำหรับร้าน
ครับ
สำหรับคน ถ้าเราจะไปเจรจาทำการค้าทุกชนิดกับใครก็แล้วแต่ ให้เอามิยอกาเซฉีดเรา ฉีดตัวเราเอง
ครับ
น้ำมันเนี่ยจะปลุกเสน่ห์ในตัวขึ้นมาทั้งหมด เราจะสังเกตว่าคนที่มีเสน่ห์ในตัวไม่จำเป็นต้องหล่อไม่จำเป็นต้องสวย คนบางคนไม่หล่อไม่สวยแต่เดินผ่านปุ๊บเฮ้ยไอ้นี่ดูดี เฮ้ยไอ้นี่ราศีดีว่ะ เฮ้ยไอ้นี่โง่เฮงดี ทั้งที่มันหน้าตาไม่ได้เรื่องเลย ณตอนนั้นเวลานั้นเนี่ยคือเสน่ห์ในตัวมันถูกปลุกขึ้นมาอยู่บนใบหน้าแบบสูงสุด มันก็เลยทำให้คนทั่วไปมองเห็นและรักใคร่เมตตามหานิยมมัน แต่น้ำมันตัวเนี้ยฉีดตัวเราตูมปุ๊บ
อืม
เรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมจะขึ้นมาที่เราทันทีทั้งหมด
จีบ จีบหญิงได้ไหมอาจารย์
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องว้าว
ทุกเรื่อง มันจะปลุกเสน่ห์ในตัวเราทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นนี่ น้ำมันมียอกาเซนี่คือรุนแรงมาก เป็นวิชาที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่เราทำวิชาไสยศาสตร์มาเลย
อืม
และก็วิชาสายนี้เป็นวิชาที่ลูกศิษย์วงในทุกคนรู้ดีว่า เป็นวิชาที่อาจารย์แขกหวงที่สุด ไม่เคยบอกใคร
อืม
แล้วก็ไม่เคยถ่ายทอดให้ใคร ไม่เคยสอนใครด้วย แม้กระทั่งลูกเองก็ไม่สอน
อือหือ
พี่น้องก็ไม่สอน เพราะว่าเรารู้ว่ามันรุนแรงมากจนเราไม่กล้าสอนใคร แล้วก็การที่จะสำเร็จมันได้ ยากมาก
อาจารย์ผมถามหน่อยมันแรงกว่าน้ำมันพรายไหม
น้ำมันพายไม่ได้หนึ่งในล้านของน้ำมันนี่เลย
โอ้โห
น้ำมันพายนี่กล้าพูดเลยว่าไม่ได้หนึ่งในล้านของมิยอกาเซ น้ำมันพายฉีดแล้วยังมีเข้าตัว น้ำมันพายเราต้องไปแต้มคนอื่น
ครับ
แต่มิยอกาเซฉีดเราเดินไปให้มันเห็นหน้าเนี่ย รับประกันว่ามันเข้าไปคุยกับมันพามันไปไหนมันก็ไป
อือหือ
นี่คือเหตุผลที่เราไม่กล้าเอามิยอกาเซ ออกมาบอกให้คนอื่นรู้แล้วก็ ถ้าเรา กลัวว่าสามีภรรยานอกใจ ให้เอามิยอกาเซมาฉีดตัวก่อนที่เราจะทำการบ้านกับแฟน
อ๋อ
ก่อนที่เราจะร่วมหลับนอนกับแฟน ถ้าเราเอาน้ำมันมิยอกาเซฉีดเราแล้วเราร่วมหลับนอนกับแฟนครั้งเดียว มิยอกาเซเนี่ย มันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่ง ชื่อมันก็ แต่มอกาเซกิตอ ชื่อมันเลยนะวะวิแต่มอกาเซกิตอ
อะอะไรอะ โอ้โหพูดไม่ได้
วิชาที่ทำให้เขารักเราจนตาย
อ๋อ
นี่คือตามตำราเขาเลยเป็นอะไรที่แรงมากเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ครั้งเดียวมันจะรักเรายันตายเลย
อือหือ
ถีบมันก็ไม่ไปอ่ะ เพราะฉะนั้นอันตรายและรุนแรง นี่คือมูลเหตุไอ้ก๊อฟที่มันนั่งเงียบเพราะมันเป็นคนขุดขึ้นมาว่าอาจารย์เอามิยอกาเซ่มาออกรายการผมเลยผมจะให้คนทุกคนรู้ว่ามันแรงแค่ไหนเพราะผมเจอมากับตัวผมเองเลยที่มันนั่งหัวเราะนะคนปัจจุบันก็มันใช้มิยอกาเซ่นี่แหละ ถ้ามันดูอยู่เนี่ยรู้ซะความจริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันรุนแรงมากมันใช้ในเรื่องเมตตามหานิยมโชคลาภ ถ้าเราจะไปทำอะไรที่เรื่องเงินเงินทองทองเอามิยอกาใช้ได้เฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะเอามาถึงฉีดมือและลูบแล้วก็ไปทำการค้าเลย
ครับ
หยิบอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหมด
ครับ
น้ำมันชุดนี้ไม่สามารถนำไปผสมกับน้ำมันอย่างอื่นได้หมดเป็นหมดเช่าใหม่อย่างเดียวถ้าเราเอาน้ำมันมิยอกาเซไปผสมน้ำหอมชนิดอื่นเสียน้ำมันจะเสื่อมพุทธคุณไปเลยเพราะน้ำมันตัวนี้มันจะไม่เข้ากันในน้ำมันอะไรเลย
อือหือ
ความรุนแรงของน้ำมันตัวนี้เวรกรรมใครเวรกรรมมันเพราะมันรุนแรงมาก ราคา เท่าไหร่ดี ทุกคนคงอยากรู้แล้ว
ไม่
ราคา
ผมเช่าหลายพันนะอาจารย์
<laughs> ราคา
ต ตอนที่ผมเช่ามันหลายพันอ่ะ
ราคา
อาจารย์ให้กี่ขวดครับ
ให้50
50 ขวด
50 ขวด
50 ขวด
30ดีกว่า
30ก็30 ขวดลงนะ
<laughs>
ฮะ
เพราะถ้าเยอะไปเดี๋ยวถ้าคนมันแย่งกันแล้วเราจะ
ยังไม่เปิดราคาเลย
แก้ไม่ทันเอายังไง
แล้วแต่อาจารย์ครับเพราะผมมีขวดหนึ่งผมจะเช่าใหม่ตอนผมเช่าอะผมเช่าหลายพันอ่ะ
เอาไงราคาเท่าไหร่
1,500
1,500 1,500นี่ถูกกว่า3 เท่าของที่เคยทำเลยนะ
ก็ถูกกว่าที่ผมเช่าเยอะนะ
1,500ไม่เป็นไร 1,500 1,500
30 ขวดอาจารย์
30 ขวดมันจะพอกับสมาชิกเราไหม
ไม่พอแล้ว
เอางี้ดีกว่าให้เต็มที่50 ขวดแล้วกันนะ
50 ขวด
50 ขวด
สรุปบิโยกาเซ่50 ขวดอาจารย์
ได้แค่50 ขวด
ขวดละ 1,500นะครับ
ฝอยกรรมวิธีการใช้แบบละเอียดอาจจะยาวและเยอะหน่อยแต่อ่านและทำความเข้าใจให้เรียบร้อย ไม่เข้าใจยังไงถามเจ้าป๊อปเจ้าก๊อฟกับเจ้าเป่าอย่างเดียว แต่เจ้าก๊อฟเจ้าเป่าสายหัวเลยไม่อยากไปที่ปรึกษาเรื่องนี้
ใช่ครับไม่อยากเลยครับ
เพราะมิยอกาเซนี่โอ้โห เป็นอะไรที่สร้างความปวดหัวให้กับสำนักมากเพราะคนถามหาตลอดและอยากจะบอกว่าหมดจากสำนักไปปีหนึ่งแล้วด้วย น้ำมันมิยอกาเซเนี่ย
ครับ
อันนี้คือเอาของเก่ามาทำให้มาใส่ที่ฉีดใหม่เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นห้ามพลาด
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ